เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ สีมาบอกสูตรหาง ขนาดท่อนิ้วของทีมงานโบยบินนะครับ นะครับ วิกัดความยาวของหางนะครับ เมตรสามสิบหกเซนติเมตรนะครับผม น้ำหนักหนึ่งจุดสี่กรัมนะครับ แม่นบ่ หนึ่งจุดสี่กรัมนะครับ แบ่งครึ่งคือเอานะครับ แบ่งครึ่งคือเอา เหลาเสมอนะครับ เหลาเสมอ
สิบ
อืมเหลาเสมอแล้วนะครับ เขาหนวดกุ้ง แล้วเดินสิบเซนนะครับผม เดินสิบเซนนะครับ
เขายี่สิบ
เขาเล้ายี่สิบเซนนะครับผม นี่เป็นหางสูตรใหม่ของเพิ่นนะครับโบยบินนี่ อันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ ที่ผมเฮ็ด ที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ องศาก็สิอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ เสมอเลยนะครับนี่ องศานี่เสมอ
ไปเอาแม่บ้าน
องศาที่มันใส่นะครับ เป็นองศาที่เสมอเลยนะครับ นี่เป็นสูตรใหม่นะครับ ผม สูตรหางยาว ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม